ตำพริกกับกระเทียม วันนี้จะตำแตงนะครับ ตำพริกกับกระเทียมให้ละเอียด นี่ โอเค เสร็จแล้วปรุงครับ ใส่มะเขือครับ ใส่มะเขือเทศ ใส่ปลาร้าครับ ใส่ปลาร้า ใส่เป็นกระปุกเลยครับ โอ้โห น้ำลายแตกครับ น้ำลายแตก บีบบักนาวลงไป บีบบักนาว ใส่ทั้งเปลือก ใส่มะนาวเป็นลูกๆ เลยครับ ชอบเปรี้ยว มักเปรี้ยว ข้อยมักเปรี้ยว ใส่ผงนัวหลายๆ เลยครับ ชอบหลายๆ ครับ เอาถั่วดินลงไปครับ ถั่วลิสงครับ โอ้ ดู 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 ว้าย ข้อยบ่มักน้ำตาล อ้าว ใส่แตงลงไปครับ ใส่แตงลงไป ใส่เข้าไป โอ้ เท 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 นี่ครับ โอ้ย แซ่บนัวครับ แซ่บนัว ปลาร้ามันเค็มอยู่แล้ว บ่ต้องใส่น้ำปลาครับ น้ำตาลก็บ่ต้องใส่ครับ สิเป็นเบาหวาน เดี๋ยวชิมหน่อยครับ รสชาติแซ่บหลาย พอดี โอ้โห เสร็จแล้วครับ ตำแตงครับ ตำแตง